สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะแมนเอาหมดเลยค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็คือตลาดย้ายมาอยู่สี่แยกแล้วนะคะ ตลาดย้ายมาอยู่สี่แยกแล้วนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของแม่ค้านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ขายดีค่ะ ขายด
เป็นยังีไงที่ตลาดย้ายมาอยู่ตรงนี้
ดีค่ะดี ขายดีมากๆเลย
ใช่ค่ะนะคะ
แวะมาค่ะ แวะมานะ
เหตุผลที่ขายดีเพราะว่าอยู่กลางชุมชน คนเฒ่าคนแก่ก็มาซื้อได้ แต่ก่อนก็อยู่นอกทุ่งนะคะ ไม่สะดวกสบายในการคนเฒ่าคนแก่ไปซื้อไม่สะดวกสบายนะคะ และถ้าเกิดว่าคนเฒ่าคนแก่จะใช้ลูกหลานไปซื้อบางครั้งลูกหลานก็ยังไม่เลิกงาน ลูกหลานไปทำงานต่างจังหวัดนะคะ นี่ตลาดก็มาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็สะดวกสบายก็มีห้องน้ำด้วยนะคะ FC ทุกท่าน หนูก็อุดหนุนแซนด์วิชไปแต่หนูก็จะให้พ่อไปกินไปนาด้วยนะคะ หนูก็ซื้อหมดแล้วทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ทั้งหมดแล้วคะ อันนี้30เป็น60 75 บาทค่ะ
โอเคค่ะนะคะ เดี๋ยวเราตายลูก เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูข้างในนะคะ บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วนะคะ เลิศแห้งค่ะนะคะน้องเคซี่กับอยู่ใกล้ตลาดเลยนะคะ
นี่
ตลาดแรงอยากกินอะไรก็ได้กินนะคะ
นี่มาขายให้แม่เนี่ย
สวัสดีค่ะ อันนี้คือซุปดอกสังนะคะ เป็นอาหารที่กินยาก FC อยู่ต่างประเทศคือสิคิดฮอด ซุปดอกสังจ้า ดอกสังเป็นดอกไม้ที่สูงแล้วก็มีหนาม หากินยากมากขายถุงละ20 บาทเองค่ะไม่แพงค่ะคุณนะอู้เป็นแต่แนวเป็นตาแซ่บเด้อจ้าคุณนะนะคะ FC ทุกท่านพาชมตลาดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะมาไงมาอยู่ตรงนี้เสียงใดแม่ป้าเป็นยังไงคะ
ดีโยดีโย
ดีนะคะ ทุกคนต่างบอกว่าดีนะคะ เป็นความสามัคคีของชาวบ้านเพิ่นมาขายนะคะ ตลาดหลายแห้งนะจ๊ะ FC ทุกท่าน ตลาดเยอะมาก บ้านหนูจะมีตลาดเช้าตรงที่หนูเดินมาประจำแล้วก็จะมีตลาดแลงที่ย้ายมา น้ำอ้อยก็มีจ้าน้ำอ้อยขวดละ20 บาทนะคะ แม่นบ่ นะคะน้ำอ้อยสดคั้นนะคะ มันจะมีตลาดบ้านเจริญบ้านน้องเคซี่เจริญแห้งอาหาร10-20 บาทได้กินหลายเดี๋ยวหนูจะพาชมบรรยากาศตลาดเพราะว่าหนูจะพา FC มารีวิวหนูมีหลากหลาย หลายหลายหลายอย่างในการลงนะคะว่า จ้าอันนี้ร้านขายเนื้อนะคะ นี่ราคาเลิศแห้งนะคะอยู่กันแบบสบายๆสวัสดีค่ะ อร่อยส้มตำเคซี่ปะคะ
อร่อยกว่าดีเด้
อร่อยกว่าค่ะเจ๊แต่การันตีค่ะนะคะ ผู้บุกเบิกส้มตำเจ้าแรกในบ้านของตูมค่ะตำจนครกแตกก็จะแตกนี่แหละค่ะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ปูดองตำบักฮงนะได้มองดีให้เนาะ นี่นะคะผ้าส้มตลาด หมกปลาซิวค่ะพี่น้อง หมกปลาซิว10 บาทจ้า อันนี้เป็นห่อไส้ใบตอง อันนี้เป็นไส้ถุงมะเขือขนมเส้นนะคะ คุณแม่ขายอะไรคะ จ้า สวัสดีค่ะป้า ก็ขายของหลายอย่างก็มียำมีอันขนมเส้นเป็นชุดนะคะมาเราจะพาไปรีวิวแต่ละร้านนะคะ เพชรห้าหนูสูงในเด้อหนูสูงมันหนูสิต่ำนะคะ เดินมาก็จะมีนี่นะคะ นี่นะคะหลายอย่างขายดีปะจ้า ขายดีค่ะ อันนี้ก็ปูหลักบานยานหลักเมืองพนปกปักรักษา นี่นะคะ อันนี้มาดูจ้าเดี๋ยวจะพามาดู อันนี้คือหมักไข่ผำเนี่ยเพิ่นซื้อแล้ว อันนี้เขาเอิ้นผำจ้ะผำนะคะ หากินยากมากนะคะ เป็นเล็กๆนะคะ เป็นสาหร่ายเป็นเลือดแห้งมีคุณค่าประโยชน์มากๆเลยนะคะ เป็นอาหารพื้นบ้านจ้ะตลาดบ้านน้องเคซี่เป็นตลาดที่อาหารพื้นบ้านนะคะ เราจะพาไปรีวิวร้านทางนี้ก่อนนะคะ อันนี้เข็นไปเข็นมาสะดวกสบายนะคะ นี่นะคะ อยากกินอะไรได้หมด มีข้าวหมากน้ำมีข้าวเขียบ มีไข่อู้เยอะแยะมากมายขายหอดถุงค่ะ อันนี้ร้านไก่ทอดไม่ใช่ร้านไก่ทอดบ่อเบียร์นะคะ แต่เป็นร้านไก่ทอดหาดใหญ่จ้าพุ่นนะ หนูสิได้มาเฮ็ดคอนเทนต์อยู่ตลาดซุมื้อเลยจ้าต่อไปนี่ไลฟ์สดให้เบิ่งยามมื้อแลงให้ FC ได้เบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆมื้อนี้ก็ถ่ายคลิปเนาะจ้ะเนาะนี่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีฟังทางพุ่นก็เป็นร้านค้าคือกันจ้านะคะ แล้วก็นี่ก็เอ้ยก็ได้มองดีแล้วตอนนี้หมูย่างนะคะ
ปิ้งหมูด้วยค่ะเด้
ไส้กรอกย่างทั้งหมูอันนั้นหมูหรือเปล่าคะ
อ ใช่ค่ะทั้งหมูทั้งเนื้อ
หมูแล้วก็เนื้อนะคะอันนี้คือไส้อั่วค่ะ
แล้วไส้อั่ว ก็มี
นะคะ ไม่สามารถทำให้เกรดหนูเกิดขึ้นได้นะคะกังหนูแบบว่ามันชนะใจตัวเองแล้วนะคะ แต่ก่อนนี่คำมากอย่ากินนั่นอย่ากินนี่เลยจ้ะแต่เราทำได้แล้วมันไม่รู้สึกอะไร ตอนเช้ากินเยอะเที่ยงก็กินนะคะ แต่ค่ำมาจะทานผลไม้นะคะ เพราะว่าเราต้องรักษาหุ่นเนาะนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ แต่ก็บ่ได้ว่าอดซุมื้อเด้มื้อแบบอาทิตย์หนึ่งสิกินข้าวแลงมื้อหนึ่งกินให้เต็มที่เลยจะไม่ได้อดแบบทุกวันนะคะ จะกินข้าวเย็นอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งค่ะ เพราะว่าใจก็อยากอยู่นะคะ ฝั่งพุ่นจะเป็นบักโม่นะคะ เดี๋ยวนี้เคซี่จะซูมให้ดูนะคะ ซูมระดับ 10เลย เอาคือว่าไป ซูมระดับเยอะมากค่ะอู้เห็นค่ะพุ่นน่ะขายบักแตงโมทวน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 พุ่นน่ะเราก็มาจอบเบิ่งแม่ค้าได้มื้อนี้ มีแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ นี่นะคะ หอมมากเลยนะคะสำบายก็โมงกันนี่ละเข็นไปเข็นมาปลาเคซี่ จ้ามาเขาจะมาดูข้างในค่ะบุญอุ้ย20 20ค่ะ อาหารไม่จ้ารสชาติเลิศๆนะคะ ตลาดนี่เพิ่นดีใจได้สัมผัสไหมคะก่อนดีใจไหมคะได้กลับมาอยู่ที่เด
ดีใจมากๆ ค่ะสุดยอดเลย
ิ ม เหตุผลเพราะอะไร
ไม่ได้ขายอยู่นู่น
ใช่ค่ะ เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นไปยากด้วยจาก FC แล้วก็บางเที่ยเพิ่นก็ผู้เฒ่าผู้แก่
มาอยู่นี่คนบ่เคยเห็นแม่ก็เห็น
แม่นแม่นบ่
บ่เห็นโดนแล้ววันนี้เห็นคู่หน้าคู่ตา
นะคะ ใช่ค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนตลาดใหญ่ไปอยู่ท้ายบ้าน มันบ่สะดวกในการไปละคนที่มาจากในเมืองหรือมาจากไสเพิ่นสิบ่จอดเพิ่นสิไปจอดอีกบ้านตลาดที่จำเริญอีกประมาณนี้ประมาณ5โลก็เป็นตลาดใหญ่เหมือนกันค่ะ แต่ส่วนมากเพิ่นจะมักจอดหนองตูมเพราะหนองตูมบ้านน้องเคซี่มันสิเป็น อาหารที่แบบว่าหากินยากจะอาหารพื้นบ้านซุปดอกสังมะไข่พำอาหารที่ถูกแห้งอันนี้แกงไข่ปลาเพิ่นจะขายกับข้าว20 บาทเองนะจ๊ะ10-20 บาท 3 อย่าง 50 อีกต่างหากนะคะพายเซ่ค่ะอยู่นี่พายเซ่นะคะพายเซ่มีมุมหนามุมข้างมุมกลางมีหลายมุมนะคะ ก็จะ เฮดเนซี่นะคะ ก็ขอให้นะคะ ทุกคนขายดีๆนะคะ ต่อไปก็ต้องได้จ้างพ่อใหญ่นะมาเป่าวิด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 ได้ลงขันกันเด้
จ้าได้
ถ้าอยากอยู่นานๆต้องทำแบบนี้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเอฟเฟกต์ข้างหลังใช่ไหมคิดว่าไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แมนถ้ามีครั้งหนึ่งคนไม่อันนั้นก็มีต้องคุยกัน แมน นะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าอยากให้กลับมาอยู่นี่โดนแล้วนะคะ นี่ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นไก่นะคะมีสุยาง ถ้าเกิดว่ามาหาน้องเคซี่นะคะ บ่อึดบ่อยากเนาะกินไก่บ้านก็มีพูนะคลิปนี้ยาวมากนะคะ อันนี้เป็ดนะคะอันนี้ไก่บ้านนะคะ ทุกท่าน อันนี้ลาบเป็ดเป็นชุดมีหอมมีทุกอย่างเลยนะคะ หันมาหาน้องเคซี่คือตลาดแลงมีทุกวันนะคะ แต่แม่ค่ะบางเคสสับเปลี่ยนกันมามื้อนี้ถ่ายคลิปมื้ออื่นจะพาอะไรสด นะคะเคซี่เมื่อเช้าไปงานแต่งเพิ่งกลับมานี่แหละ2ชุดแล้ว แล้วก็เลยพามารีวิวนะคะ ว่าตลาดบ้านน้องเคซี่เป็นยังไง มีปลาทูด้วยตาโต อันนี้แม่น้องนิสานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะผู้ใดเดี๋ยวสายเข้าค่ะ สายเข้าค่ะไม่ยังเสียภาคกูไปอีหยังอีกดินเนอร์อีกตีสวัสดีจ้าบีเวอร์ฉันอยู่ตลาดฉันมารีวิวอยู่ โอเคสำหรับเบิ่งน้องกินตลาดว่าห้าวหลายหลายฮะ โอเคบ่ไปต่อห้องกับพักผ่อนมันเบิดมือแล้ว
ดูสิคะมันก็น่าอยู่กว่าข้างนอก ผู้คนเยอะแยะเลย
โอเคห้าจังไปห้าจังไป จ้า
เอวา มันกินยังละนันทิพย์
อืม โอเคค่ะบีเบอร์ ก็ให้เขาติปเขาเลยละ
ปิ้งไก่
อืม
จับหัว
อืม
ค่ะ ซื้อมาเจียหน่อยค่ะผักบุ้งก็มีนะคะปลาก็มีกล้วยก็มีมะนาวก็มีนะคะ
นี่ FC ถามว่ายายหนูจะขายของไปถึงจนไหนคะ
อะไรคะ
เจ้าอีขายของอีโดนบอ
โดนจ้านาย
อันนี้คือแม่ยายหนูนะคะ เป็นคนที่หาของป่านะคะ ของที่หายากนะคะเราจะเป็นคนที่หาของที่หายากคือดอกสัง คือแบบอาหารขี้โปมดอกกระเจียว เอามาไข่พำน่าจะเป็นคนที่แบบว่าหาของป่าแบบมาขายให้เลยจ้ะเพราะว่าเวลาคนที่มาซื้อของตลาดแรงบ้านหนองตุ่มนี่เพิ่นมาของป่านะคะนี่เราเป็นนักสะดำบ้านน้องเคซี่เอิ้นนักสะดำนะคะ ถ้าเกิดมาเยี่ยมน้องเคซี่ก็มาตลาดได้เพิ่นใหญ่มาอยู่สี่แยกแล้ว สามารถจับใจใส่ซอยได้ของถือแค่น้อยยายหนูเนาะอันนี้ก็มีปลา
มีปลา มีบักเขียมี
มีปลามีบักเขียมีบักนาว
นาวเป็นผักตูเป็นบักนี่ละจ้า
ปลูกเองเลิศ
จ้า
นี่นะคะก็สัมผัสแม่ค้าแม่ขายเป็นได้จ้าร้านนี้
ค่ะเรื่อยๆค่ะ
นี่นะคะ ระวังเด้อ
เห็นแล้วมูอยู่ค่ะมีเวลา
จังเหตุจังเหตุจังนายฝนกระตกกระจังต้องเหตุเด้นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยเพชรสีพารีวิว มีอันมีผักขี้เหล็กนำอันนี้ผักขี้เหล็กต้มเรียบร้อยเด้อจ้าพร้อมแกง พร้อมแกงค่ะ นี่ไพ่คือได้อยู่หมองว่าโตแท้ ว่าโตแล้วเนาะมองหันกันไปท่อระบายน้ำจาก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 แล้วหันแล้วเนาะ เออ เท่กับว่าไม่พ้นหรอกครับเพราะตันแล้ว <laughs> สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่นะคะ น้องนิวก็ขายของนะคะ คุณนะแม่ค้าแม่ขายขายดีเด้อจ้าคุณนะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเพิ่นก็จอดซื้อง่ายได้เลยนะคะน้องเคซี่ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆว่าบรรยากาศร้านน้องเคซี่เป็นจั่งใด นี่นะคะ หลายหลายอย่างหลายแนว อันนี้ก็เป็นยอดบวบ แม่หนูไม่ได้มาขายนะคะ เพราะว่าแม่ส่วนมากเราก็จะ อันผู้มาหาแม่เพิ่นก็เอาจั่งซี้แหมจ้ะเราบ่ได้ออกมาขาย จ้ะอยู่เรือนเพิ่นมาหาแม่ก็ได้ขายเราบ่ได้ออกมา สวัสดีค่ะนี่ก็จะมีผลไม้ อันนี้ส้มถุงเท่าไหร่คะ
35จ้า
35นะคะ
มะม่วง50บาท
มะม่วง50นะคะคุณนะเยอะแยะอาหารมากมายเลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตลาดแลงบ้านน้องเคซี่แต่ก่อนอยู่ตรงท้ายบ้านนะคะ คือย้ายกลับมาแล้วแต่ก่อนคือตั้งแต่7-8 ปีที่แล้วคืออยู่ตรงนี้แหละเพิ่นเลยย้ายออกไปอยู่พุ่นมันบ่มีลูกค้า คนบ่กล้าไปบัดนี้อยู่นี่ซ่อนๆๆบรรยากาศดีคนเขาเจ้าก็โอ๊ยข่อยสาวเบาเมาเบิดตัวผู้บริโภคตัวนี้ เมาเบิดแล้วจะได้ออกมาอีกเพราะนะว่ามันเบิดแล้ว มุ้ย
ป้าไว้นี่แม่ลืมแม่ลืม
เต้นะคะ ว่าแม่นเบิดแล้วจังใดว่าเหมาหมดเหมาหมดพะนาจังใดจะออกมาอีกตัวคนตัวนี้
ตัวเพิ่น
<laughs> นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่หนูชอบสอบหนูก็จะกินมื้ออื่นนะคะ ซื้อไว้นะคะ ให้พ่อไปนาสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศนะคะของร้านเรา นะคะ อันนี้น้องบีเวอร์มาจากไหนคะ พูดไปค่ะอุ้ยรถบีเวอร์ค่ะเผินงามน้องบีเวอร์มาแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวหนูจะมาไลฟ์สดวันหน้านะคะ สวัสดี บ๊ายบาย FC หน่อยค่ะ